ก่อนล้างหน้าหลวงปู่บอกว่าสั้นๆ พุทธคุณแรง ปลดเปลื้องหนี้สิน ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เงินไม่มี หลวงปู่บอก ก่อนล้างหน้าว่าสั้นๆ พลังบุญแรง ปลดเปลื้องหนี้สิน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ หลวงปู่ดู พรหมปัญโย แห่งวัดสแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติภาวนา ดังจะเห็นได้จากคำพูดของท่านที่ว่า เอาของจริงดีกว่า พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ นี่แหละของแท้ จากคำพูดนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการยืนยันว่าการปฏิบัติภาวนานี้แหละ เป็นที่สุดแห่งเครื่องรางของขลัง ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือกรรม ดังนั้นจึงมีแต่พระสติ พระปัญญาที่ฝึกฝนอบรมดีแล้วเท่านั้น ที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติรู้เท่าทัน นั่นหมายถึง สิ่งที่จะต้องเป็นไปพร้อมๆกัน ก็คือความภาคเพียรที่ลงสู่ภาคปฏิบัติ ในมรรควิถีที่เป็นสาระแห่งชีวิตของผู้ไม่ประมาท ดังที่ท่านพูดย้ำเสมอว่า หมั่นทำเข้าไว้ด้วยปฏิปทาของหลวงปู่ดู ปัจจุบันวัดสแกนั้นก็ยังคงอยู่ด้วยความเป็นวัดที่มุ่งเน้นและให้ความสำคัญในเรื่องของการปฏิบัติภาวนา แม้ความเจริญในเรื่องของวัตถุภายนอกจะทวีค่ามากมายเท่าไหร่ แต่วัดสแกก็ยังดำรงไว้ซึ่งความเงียบสงบสำหรับเป็นที่พึ่งพิงของผู้ปฏิบัติภาวนา ที่ต่างขวนขวายเข้ามาปฏิบัติภาวนา ที่ด้านหน้ากุฏิหลวงปู่ดูไม่เว้นวัน วิธีเพิ่มพลังบุญทวีคูณให้กับชีวิตอย่างง่ายๆของหลวงปู่ดูพรหมปัญโย บุญคือคุณงามความดี เป็นเครื่องชำระล้างใจให้สะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ว่ากันว่าอานิสงส์ของการทำบุญนั้น ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า ไปในทางที่ดี อย่างไม่น่าเชื่อ หลายท่านคิดว่ายิ่งมีเงิน มีทุนทรัพย์มากๆ ยิ่งได้อานิสงส์จากการทำบุญมาก ซึ่งในหลักความเป็นจริงแล้ว แม้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว ก็สามารถทำบุญให้ได้บุญมากได้ด้วย ดังคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า หนึ่ง การเพิ่มพลังบุญแบบไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว เคล็ดวิชานี้เป็นของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านได้สอนไว้ว่า เวลาตื่นเช้ามา ขณะล้างหน้า หรือดื่มน้ำ ให้ท่องคำว่า พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าวก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้านเห็นคนอื่นเขากระทำความดี เป็นต้นว่าเห็นเขาใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนากับเขาด้วย เดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาพระ วางขายอยู่ ก็ให้เอาจิต นึกอธิษฐาน ขอถวายดอกไม้เหล่านั้น เป็นเครื่องบูชา พระรัตนตรัย โดยระลึกว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืม อุทิศบุญให้พ่อค้าแม่ค้า ดอกไม้นั้นด้วย เวลาไปไหนมาไหน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมถวายไฟเหล่านั้น บูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอม อัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แล้วตั้งจิตอธิษฐาน น้อมระลึกถึงหลวงปู่ดู่ แล้วว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พมมะปัญโย เป็นบทสวดมนต์พุทธคุณ ที่เชื่อกันว่า เปลี่ยนภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวร เสริมบารมี และเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี หากใครที่ทุกข์ใจ หาทางออกให้กับชีวิตไม่เจอ ก็ให้หมั่นทำเป็นประจำ พลิกชีวิต กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง สอง การเพิ่มพลังบุญด้วยเงินน้อย แต่ได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ยังสร้างมหากุศลได้ โดยการใช้แรงกาย แรงใจ ในการช่วยก่อสร้าง หรือแม้แต่การไปชักชวน เป่าประกาศให้คนมาร่วมสร้างบุญ และอนุโมทนาบุญกับคนเหล่านั้น ด้วยทุกครั้ง ก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่เจตนาและความตั้งใจเป็นที่ตั้ง สรุปสั้นๆว่าการทำบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใด ก็ได้บุญเช่นกัน ยิ่งการทำบุญใดๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากมาย หรือสังคม บุญนั้นก็จะมากขึ้นทวีคูณ ไม่มีวันหมด อาทิเช่น สังฆทาน สร้างโรงทาน วิหาร อุโบสถ ถนน เป็นต้น จนกว่าสิ่งสร้าง หรือศาสนสถานนั้นๆ ที่ร่วมสร้างจะพังทลายไป สาม การสวดภาวนาให้ได้บุญมากขึ้น การสวดภาวนาคาถาศักดิ์สิทธิ์ หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ถ้าได้ทำอย่างถูกวิธีนั้น จะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง เพราะพลังบุญ พลังอำนาจ ของพระคาถาและมนตรานั้น จะถูกดึงเข้าสู่ตัวผู้สวด ด้วยเคล็ดวิธีมีอยู่ว่า โดยก่อนสวดนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิที่พร้อมจะสวดแล้ว ขอให้ตั้งจิตให้มั่น แล้วอุทิศบุญทั้งหมดที่ตนเคยทำมานั้น ส่งให้แด่ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา หรือมนตรานั้นๆด้วย ซึ่งเป็นการเชื่อมบุญรูปแบบหนึ่ง และหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอให้มีส่วนร่วมในบุญของท่าน และขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่น ที่ได้สวดคาถา และมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้น เมื่อใด ก็ตาม ที่มีคนอื่นสวด และกระทำเหมือนกับเรา เราก็ได้บุญเพิ่มขึ้นทุกครั้ง การทำบุญด้วยการต่อชีวิตสัตว์ ให้ได้บุญมากขึ้น การต่อบุญปล่อยชีวิตสัตว์ หรือต่อชีวิตสัตว์นั้น หลายคนเรียกว่า เป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งก็แล้วแต่จิตจะพาไป แต่ในความเป็นจริงก็คือ เป็นการทำบุญใหญ่ เป็นการช่วยต่อชีวิต ต่อโชคชะตา ให้เวลากับสัตว์ที่กำลังจะถึงที่ตาย ให้มีชีวิตอีกครั้ง และ เคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์นั้นๆ เมื่อได้ซื้อมา หรือเจอณที่ใดก็ตาม ให้นำไปถวาย กับพระสงฆ์เสียก่อน เพื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้น เหตุเพราะว่า พระสงฆ์ ที่รับนั้น ท่านบริสุทธิ์ และ มีศีลมากกว่าเรา ท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากแล้ว บุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายเท่า จากนั้น ก็ขอผาติกรรมชำระหนี้สงฆ์ซื้อคืนจากท่าน ด้วยเงินเท่ากับจำนวนที่เราซื้อสัตว์นั้นๆ วิธีนี้เป็นการเพิ่มบุญอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์ และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็นำไปปล่อยในที่อันสมควร อานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ถ้าใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า จากการที่ไปซื้อมาแล้ว ก็ไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้ นอกจากได้บุญน้อยแล้ว แถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้น จะทำบุญทั้งที ควรฉลาดในการทำบุญด้วย ห้า การทำสังฆทาน ให้ได้อานิสงส์บุญมากขึ้น การทำสังฆทาน ควรทำให้ครบทั้งปัจจัยสี่ มีอาหาร คาว หวาน ผลไม้ น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ผ้าไตรจีวร หรือผ้าขนหนูสีสุภาพ ยารักษาโรค และ ควรเพิ่มหนังสือธรรมะเข้าไปด้วย เพื่อให้จิตของเจ้ากรรมนายเวร ซึ้งในรสพระธรรม มีจิตใจ ที่เย็นสบาย พ้นทุกข์ เคล็ดลับสำคัญเรื่องสังฆทานและอาหารเหล่านี้ เราควรที่จะต้องไปถวายแด่พระสงฆ์ ที่มีเนื้อนาบุญสูง แต่ถ้าหากไม่ได้หรือไม่ทราบ ให้เรานั้น ตั้งจิตอธิษฐานถวายแด่พระพุทธเจ้าโดยตรง และพระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ หรือ ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือ เพื่อให้อานิสงส์ของบุญ จะได้มากขึ้น ทบทวี และหลังจากนั้นก็ให้อุทิศบุญให้กับคู่กรรม คู่เวรทั้งหลายทั้งหมด และควร กรวดน้ำ หลังทำบุญทุกครั้ง เพื่อให้แม่พระธรณี และเทพเทวา ทั้งปวง ท่านเป็นพยานในการทำบุญครั้งนี้ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลมาณที่นี้ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมาบังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ด้วยเทอญ สาธุ